น่าชื่นชมสุดๆเลยค่ะ เมื่อหนุ่มคนหนึ่งเติบโตในครอบครัวธรรมดา แต่ลุยหาเงิน จนตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นเจ้าของบริษัทร้อยล้าน เรื่องราวเป็นของมูนาชาบมูนาวาจากมาเลเซีย เขาเล่าถึงจุดเริ่มต้นว่าพ่อแม่ของเขาทำงานทั่วไป แม้จะมีรายได้เพียงพอต่อการดำรงชีวิต แต่เขาก็รู้สึกว่ามันยังไม่พอ จึงเริ่มหาช่องทางของการทำเงิน โดยเขาในวัย 15 ปีเริ่มจากซื้อรองเท้ากีฬาจากจีนมาขายบนโลกออนไลน์ แต่ทำได้สักพักก็ต้องหยุดเพื่อโฟกัสไปที่การสอบ จากนั้นเริ่มทำธุรกิจอีกครั้ง อะไรที่ทำเงินได้นำมาขายหมด แต่ก็ต้องพบเรื่องเศร้าเมื่อได้สูญเสียคุณแม่ โชคดีที่มีคุณพ่อคอยเป็นกำลังใจ จึงทำให้เขาฮึดสู้อีกครั้ง ต่อมาเขาสังเกตเห็นว่าแมวของเขาและเพื่อนๆ มักจะเจอปัญหาสุขภาพ เวลาไปหาหมอทีไรก็รอคิวนานเหลือเกิน เขาจึงเริ่มคิดที่จะผลิตวิตามินสำหรับแมว เรียกได้ว่าผลลัพธ์มันเกินคาด เขาทำยอดขายหลักล้านภายในปีแรก ซึ่งตอนนั้นเพิ่งอายุ 19 ปี ปัจจุบันเขาในวัย 23 ปี เป็นเจ้าของบริษัทอาหารเสริมสำหรับแมว ที่มีมูลค่ากว่า 200 ล้าน และมีพนักงานมากกว่า 200 คน